ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นำเสนอเรื่องที่สะเทือนใจ มิจฉาชีพออนไลน์
ค่ะ
จะมาทาง SMS จะมาทาง Facebook แต่หลอกลวงให้กู้เงิน หญิงคนหนึ่งซึ่งหลงไปหวังจะกู้ 100,000 โอนเงินไปรวมทั้งหมด 38,000 บาท แล้ว ไม่ได้เงิน เขียนจดหมายลาตายเป็นเรื่องสะเทือนใจ มันฆ่าคนไทยอีกแล้วฮะมิจฉาชีพออนไลน์ ท่านผู้ชมฮะ เชื่อไหมครับ วันรุ่งขึ้นที่น้องเขาฆ่าตัวตายเนี่ย ไอ้แก๊งนี้มันยังส่งข้อความมาทางมือถือขออนุญาตนะโกรธ วันนี้พอจะได้ไหมครับหนู น้องสรุปเอายังไงครับตอบหน่อยครับ เฮ้ยเขาตายไปแล้ว ยังทวงตังค์ให้โอนไปอีกอ่ะ เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีอาจจะติดตามเรื่องนี้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีดีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ บอกนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ท่านบอกนะครับว่ากระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจ ประสานกับกสทช.และผู้ให้บริการรวมถึงตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายเต็มที่ผู้รับปากสั่น พยายามจะหาทางป้องกัน พบว่ายังมีกฎระเบียบที่เป็นช่องว่าง นอกจากนี้ยังพบว่า
กลุ่มมิจฉาชีพที่ดำเนินการเรื่องนี้เป็นมาเฟียค่ะ เป็นกลุ่มมาเฟียซึ่งคุณชัยวุฒิบอกกบดานอยู่ที่ต่างประเทศนายกรัฐมนตรีกำชับให้กระทรวง DES สำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานความร่วมมือกับต่างประเทศอย่างเต็มที่เพื่อทลายแหล่งกบดานจับกุมดำเนินคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต่างประเทศเพราะกลุ่มมาเฟียตั้งใจจะหลอกคนไทยค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าปี65คือปีนี้นี่วันที่5 มกราคมน้องไบรท์
ปัญหา SMS หลอกลวงต้องลดลงหรือไม่มีเลย
นี่วันที่5 มกราคมเอาทั้งปีเลย
ค่ะ
ภายในปีนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะหลังจากกสทช.ขอความร่วมมือที่ผ่านมาข้ามปีแล้วยังแก้ไม่ได้ ขณะที่ท่านกรชัยไขคึงมือปราบไซเบอร์บอก ตอนนี้ติดตามข้อมูล พอจะรู้ต้นทางผู้ก่อเหตุและปลายทางบัญชีม้า คาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้เนี่ยน้องไบรท์
เห็นว่ามีบัญชีไลน์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย3บัญชีนะคะ